เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีแก้ไขปัญหา printer Epson หมึกไม่ออกนะครับ เครื่องนี้จะเป็นเครื่อง Epson L ห้าสองเก้าศูนย์ สีแดงไม่ออกนะครับ มีปัญหาสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านคอมจนผ้าซับหมึกเต็ม สีก็ยังไม่ออก ถ้าหมึกไม่ออกนะครับ เราสั่งล้างหัวพิมพ์ครั้งหรือสองครั้งไม่ออกไม่ต้องสั่งต่อนะครับ มันจ่ายน้ำหมึกลงหัวพิมพ์ไม่ได้ มันก็เลยทำให้หมึกไม่ออก เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีทำง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ปัญหานี้นะครับ แก้ไขเองได้ง่าย ๆนะครับ อาการก็คือสีแดงไม่ออกแบบนี้นะครับ ลูกค้าสั่งล้างหัวพิมพ์จนผ้าซับหมึกเต็ม ก็ใช้งานไม่ได้ เบื้องต้นให้เราทำตามขั้นตอนนี้ Epson ทุกรุ่นจะเหมือนกันหมดนะครับ เรายกฝาเครื่องขึ้นแบบนี้ ถ้าเป็นรุ่นใหม่นะครับ มันจะเป็นตัวขาตั้งล็อกนะครับ ขาตั้งล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ดัน ดันขาตั้งออกนะครับ เพื่อที่จะยกฝาสแกนเนอร์ขึ้นนะ นี่นะครับ มันจะมีขาตั้งตรงนี้ บางรุ่นจะมีน็อตแล้วก็ถอดน็อตออกนะครับ จากนั้น นี่เราก็ยกตรงนี้ขึ้นครับ ระวังสายแพรหลุดนะครับ ผมสายสแกนเนอร์หลุดนะ พอเรายกขึ้นแบบนี้นะครับ เราหาอะไรมาค้ำไว้นะไขควงก็ได้นะครับค้ำไว้แบบนี้นะ จากนั้นให้เราใช้สลิงนะครับ ยี่สิบมิลลิลิตร กำลังดีนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีก็ สิบมิลลิลิตร ก็ได้ ถอดตรงนี้ออกมาครับ สายหมึกทิ้งฮะ นี่นะครับ สายหมึกทิ้งเห็นไหม ให้เราใช้สลิงครับ เสียบเข้าไปครับ แล้วดูดน้ำหมึก เสียบเข้าไปในสายแล้วดูดครับ ถ้าดูดแล้วมันเหมือนมันมีอากาศหรือมันมีลมอยู่นะครับ เราใช้มือหนึ่งกดตรงนี้ลงไป กดตรงหัวพิมพ์ลงไปนะครับ ให้มันแตะกับตัวปั๊มที่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ปล่อยครับ จากนั้นดูดน้ำหมึกครับ พอเราดูดน้ำหมึกนะครับ น้ำหมึกจะโดนดูดจากตัวแท้งนะครับเนี่ยจากแท้งวิ่งมาตามสายลงที่ตลับแล้วก็ลงหัวพิมพ์นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็เปิดฝาตรงนี้ขึ้นครับ แล้วก็เอาสลิงออก พอเราถอดสลิงออกนะครับ ตรงนี้เราก็กดปิดลงไปคืนนะ จากนั้นเราสั่งล้างหัวพิมพ์นะครับ เราจะสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวเครื่องก็ได้นะครับ หรือสั่งล้างผ่านคอมก็ได้นะครับหนึ่งรอบนะ การสั่งล้างหัวพิมพ์นะครับ ถ้าเป็นเครื่องลูกค้าเนี่ยผมจะให้เขาทิ้งข้างนอกนะ ผมจะไม่ให้เขาทิ้งในเครื่องนะครับ เดี๋ยวผ้าสมึกลูกค้าจะเต็มนะ ใครไม่มีสายยางใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ สลิงเปล่าแล้วถอดตัวดูดมันออกนะครับ แล้วเอามาเสียบเข้าตรงนี้ครับ เวลาสั่งล้างหัวพิมพ์ผมจะให้เขามาทิ้งข้างนอกนะ จะไม่ทิ้งในเครื่องนะครับ เดี๋ยวผ้ากล่องพลาสมึกลูกค้ามันล้นนะ นี่นะครับ จากนั้นสั่งล้างหัวพิมพ์หนึ่งรอบผ่านคอมครับ พอเราสั่งล้างหัวพิมพ์นะครับ สังเกตน้ำหมึกเดี๋ยวมันจะไหลมาตามตัวสลิงครับ มาทิ้งตรง กล่องที่เราเอาไว้ข้างนอกตรงนี้นะครับ ตรงแก้วตรงนี้นะ เดี๋ยวเราเครื่องล้างหัวพิมพ์ไม่เสร็จเดี๋ยวเรามา print test ดูนะครับ ว่าสีแดงจะออกหรือเปล่านะครับ พอเราสั่งล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา print test ดูนะ สีแดงไม่ออกนะครับ แบบนี้เลยนะ เมื่อกี้เราใช้การดูดนะครับ จากปั๊มมาเดี๋ยวมาดูกันว่าสีแดงจะออกหรือเปล่านะครับ ถ้าใครที่ทำตามขั้นตอนนี้แล้วยังใช้ไม่ได้ก็ส่งไปให้ช่างจัดการให้นะครับ พอเรา print test ออกมานะครับ คราวนี้สีแดงนะครับ ออกมาใช้งานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เส้นยังแตกอยู่นิดนึงนะ ตรงนี้ไม่มีผลนะครับ เดี๋ยวผมสั่งล้างหัวพิมพ์อีกรอบหนึ่งก็ใช้งานได้ปกตินะครับ จากที่สีแดงไม่ออกเลยนะครับ ผมสีแดงก็มาเต็มแบบนี้นะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดหัวพิมพ์ก็จบนะครับ เครื่องนี้ก็ใช้งานได้นะ ใครที่ทำตามขั้นตอนนี้แล้วไม่หาย ไม่ต้องแกะเครื่องไม่ต้องรื้อเครื่องนะครับ เดี๋ยวเครื่องจะพังเสียหายนะ พอเราทำแล้วนะครับ เครื่องใช้งานได้แล้วเราก็ถอดตัวสายหมึกทิ้งตัวนี้ออกครับ แล้วเอาสายเนี่ยเสียบเข้าตรงที่ทิ้งหมึกคืนเหมือนเดิมนะ จากนั้นเราก็ประกอบเครื่องกลับคืนเหมือนเดิมนะครับ ใส่ตัว ขาตั้งเข้าไปคืนเหมือนเดิมนะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จบงานได้ ใครที่มีปัญหาหมึกไม่ออกลองทำตามคลิปนี้ดูนะครับ